ฮัลโหลสวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยอีกแล้วช่อง Natthaya Ca นะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่รู้จักจอยนะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ จอยเป็นแม่ค้าอยู่ประตูน้ำนะคะ ส่วนมากเสื้อผ้าของจอยในร้านเนี่ยก็จะขายเป็นผ้าลูกไม้ แต่ช่วงนี้ที่มารีวิวเป็นผ้าลายดอก เพราะนี่คือความชอบส่วนตัวของแม่ค้านะคะ ก็ คือบอกก่อนเสื้อผ้าลายดอกเนี่ยไม่ใช่งานของร้านจอยนะคะ เป็นงานของร้านอื่นเขา แต่ด้วยอารมณ์ความเป็นแม่ค้านะคะ คือบ้านเนี่ยอยู่ใกล้ประตูน้ำ เวลาจะกลับบ้านเนี่ยมันก็ต้องผ่านเดินผ่านประตูน้ำแล้วก็เดินรอบตลาดเลยนะคะ ก็ไปเจอเสื้อผ้าลายดอกแล้วช่วงนี้มันจะเข้าสงกรานต์แล้วนะคะ ก็เสื้อผ้าลายดอกเนี่ยก็จะขายดีเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยเอาความชอบเนี่ย มาทำมาหากินด้วยอาชีพเป็นแม่ค้านะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวนะ จะมารีวิวเสื้อผ้าลายดอก แต่ทุกรุ่นเนี่ยจะเป็นแขนยาว ราคา สองร้อย บาท บอกราคาก่อนเลย เพราะมีแฟนคลับบอกมาว่าบอกราคาตั้งแต่ต้นได้ไหม จะได้ตัดสินใจว่าจะดูคลิปต่อหรือเปล่านะ ก็เลยบอกราคาก่อนเลย โอเค เรามาเริ่มดูกันว่ามีรุ่นไหนมารีวิวบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นระบาย นี่ ตรงนี้เป็นระบาย แล้วตรงนี้เป็นผูกเชือก ผูกเชือกก็ถอดออกได้นะคะ อ่ะ มาดูสีกัน มีสีอะไรบ้าง รุ่นที่จอยใส่มีสามสีนะ ที่จอยใส่เนี่ยเป็นสีชมพู แล้วดอกเนี่ยจะเป็นสีฟ้า แล้วก็เป็นใบไม้สีเขียว ต่อมาอันนี้เป็นพื้นสีฟ้านะคะ ดอกไม้เป็นสีม่วง แล้วก็เป็นสีเขียวตัดกันแบบนี้ สีต่อมาสีนี้สวยนะ เป็นสีสีกรมนะคะ ดอกเนี่ยเป็นสีม่วงกับสีเขียวนี่ มีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ อันนี้คือรุ่นแรก เออ แล้วอยากจะบอกว่าทุกรุ่นนี่เป็นผ้าผ้าชีฟองนะคะ แล้วไม่มีซับใน พอไม่มีซับในเนี่ยมันอาจจะบางใหม่ เอ้ย <laughs> มันอาจจะบางหน่อย แต่ด้วยลายเนื้อผ้าเนี่ย คือลายมันเยอะ พอลายมันเยอะแล้วเนี่ย มันก็จะมองไม่เห็นด้านในนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจกันหน้าจอยนะ คือจอยไปมา ไปเที่ยวทะเลมาไง แล้วหน้ามันไหม้นะ
โสค่ะโส
มาต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นรุ่นรุ่นสองเนี่ย สไตล์เหมือนกัน จะแตกต่างกันที่เนื้อผ้านะ แขนก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้ลืม ลืมรีวิวแขน แขนเนี่ยก็เป็นทรงแขนยาวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นทรงสวมนะคะ ไม่มีกระดุม ข้างหน้าเป็นแบบผูกนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นระบายนะ แล้วก็กระดุมด้านหน้านะคะ รอบอกมีแค่ไซส์เดียว สี่แบบ รอบอก สามสิบหก คนใหญ่กว่านี้ใส่ไม่ได้นะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สี อยากจะบอกว่าทุกสีสวยหมดเลยนะ สีที่จอยใส่เนี่ยเป็นสีครีมนะคะ แล้วตัวดอกไม้เนี่ยจะเป็นแบบสีเหลือง สีเหลืองตัดกับสีน้ำตาล แล้วใบไม้เป็นสีเขียวเนาะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ ดอกไม้ก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็ตัดกับดอกสีฟ้าๆเทาๆ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นพื้นสีดำนะคะ พื้นสีดำดอกไม้เขาก็จะตัดด้วยสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลอะ ให้ดูสีใกล้ๆเนาะ เวลาซื้อจะได้ตัดสินใจได้ง่ายนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นสีชมพูสีหวานมากจริงๆ ชมพูเขาตัดด้วยดอกสีม่วงนะคะ เขาเล่นด้วยดอกสีม่วงเข้มกับม่วงอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นใบไม้สีเขียว มีสี่สีนะคะ แล้วก็เป็นผ้าชีฟองทุกรุ่นนะคะ ก็ไม่มีซับในนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ดูบางมาก เพราะด้วยลายผ้าเนี่ย มันเป็นลายเนื้อผ้าเต็ม พอลายเนื้อผ้าเต็มเนี่ย ก็ใส่ไม่เห็นด้านในนั่นเองนี่นะ คือรุ่นที่จอยใส่ อันนี้คือแบบที่สองนะคะ นี่ดูดูความพริ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อแบบที่สามรุ่นที่สามนะคะ เออรุ่นนี้จะมีแค่สองสีเท่านั้น อ่ะเรามาดูรายละเอียดก่อน อันนี้เป็นทรงสวมคอนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นผูก นี่ เราก็ผูกได้นะคะ เราให้ดูเขาลูกเล่นระบายด้านข้าง เห็นปะ เขาทำระบายด้านข้างสองชั้นนะคะ ให้ดูแขน แขนเป็นทรงแขนยาว แล้วตรงนี้เป็นสม็อก สม็อกเขาเป็นเดินเดินได้สี่เส้นนะคะ เป็นสม็อก แล้วก็เหลือปลายตรงนี้เยอะหน่อยนะ ก็น่ารักดีนะ โอ โอเค มีสองสีนะคะ รุ่นนี้สีที่จอยใส่เนี่ย มันจะเป็นสีครีมนะ แล้วตัวดอกเนี่ยจะเป็นสีเหลือง สีม่วง สีชมพู ให้ดูสีใกล้ๆนะคะ ตัวดอกเนี่ยก็จะเป็นสีบานเย็นกับสีชมพูนี่ ให้ดูดอกใกล้ๆ ทรงสวมหัวนะคะ เป็นผ้าชีฟองนะ ไม่มีซับในก็จะบางหน่อยนะคะ รุ่นนี้มีแค่สองสีเท่านั้นนะคะ นี่ดูความพริ้ว อยากจะให้ดูว่าเราเลือกงานที่สวยมาขายนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูรุ่นท้ายรุ่นที่สามกับรุ่นที่สี่สไตล์เหมือนกัน แตกต่างแค่ที่ลายผ้านะคะ โอเค มาดูกัน นี่นะคะ ก็ผูกเหมือนกัน แล้วด้านหน้าเป็นระบายนะคะ ทำเป็นระบายสองชั้นนะคะ รอบอกสามสิบหก ความยาวยี่สิบห้า แขนก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือเยอะหน่อย เหลือเยอะหน่อยเนี่ย จอยว่ามันหวานนะ มันเพิ่มความหวาน โอเค รุ่นนี้มีแค่สองสีเท่านั้น สีที่จอยใส่เนี่ย สีเขียวนะคะ สีเนี้ยคือสีน้ำเงิน สี สีน้ำเงินน่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆลายใบไม้เนาะ แล้วลายใบไม้เนี่ยเขาก็เล่นสีสันนะคะ ตัวของจอยเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนลายดอกไม้เนาะ ลายดอกไม้สีเขียวก็มีสองลายนี้นะคะ ก็วันนี้ที่จอยเอามารีวิวเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนไซส์เล็กนะ เพราะว่าแฟนคลับบางคนเนี่ยบอกว่าไม่มีไซส์เล็กบ้างเหรอคะ ไม่มีไซส์เล็กหรอ เพราะว่าตัวเล็กนะคะ ก็เนี่ยไปสรรหามาให้นะ สำหรับคนไซส์เล็กรอบอกสามสิบหก ใหญ่กว่าสามสิบหก ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อผ้าชีฟองเนี่ยเนื้อผ้ามันไม่ยืดนะ แล้วมีทั้งหมดสี่รุ่นราคาเดียว สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบเนี่ยอยากจะสั่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง Line at enjoy shop dot by joy นะคะ หรือจะเป็น Facebook Joy ก็ได้ก็คือ Natthaya Ca ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะคะ หรือใครไม่ไม่เล่นอินเทอร์เน็ตไม่รู้ละสั่งยังไง โทรศัพท์มา ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก สอง เก้า สอง เก้า สาม แต่บอกก่อนว่าต้องจำ อี พี ให้ได้ว่า อี พี อะไรนะคะ แล้วก็บอกชื่อรุ่นว่าอยากได้รุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง อยากได้สีอะไรนะ หรือว่าไม่รู้จะสั่งยังไงใต้คลิปด้านล่างของ YouTube เลยค่ะ บอกว่าอยากได้รุ่นที่เท่าไหร่สีเท่าไหร่ฝากเบอร์โทรไว้เดี๋ยวจอยโทรติดต่อกลับนั่นเองนะคะเวลาใครอยากได้รุ่นไหนนะคะก็ยังไงขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็อุดหนุนจอยนะคะถ้าขาขาดการสนับสนุนของทุกคนนะคะจอยก็คงไม่ได้ซื้อของมาขายมี อี พี ให้ดูทุกวันทุกวันเหมือนอย่างตอนนี้ที่สำคัญใครอยู่อเมริกาอยากได้ยกมือขึ้นนะคะติดต่อกลับมาเดี๋ยวจอยหิ้วกลับไปให้แต่ว่าจอยคิดราคาปลีกนะคะคิดราคาปลีกก็ไม่แน่เดี๋ยววันนี้จอยจะไปดูตั๋วเนาะถ้าแบบถ้าแบบจอยเลื่อนตั๋วได้จอยก็จะกลับสิ้นเดือนก็ยังมีเวลาหาเงินที่นี่นะแต่ถ้าเลื่อนตั๋วไม่ได้เนี่ยสัปดาห์หน้าจอยก็กลับอเมริกาแล้วนะคะถ้าใครอยากได้ก็รีบสั่งมาเลยนะโอเค อี พี นี้ไปแล้วค่ะแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ